วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 36 อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายโสพล สุวรรณรัตน์ ผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับ โรงเรียนนี้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และทวิศึกษา โดยความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคถลาง สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ หรือ CPO และสาขาโรงแรม ปัจจุบันมีนักเรียน 847 คน ทั้งแบบอยู่ประจำและไปกลับ ในจำนวนนั้นมีนักเรียนที่มีความจำเป็นพิเศษ 40 คน มีครูและบุคลากร 84 คน มีนางสาวนิพาแก้วประคองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ทั้งนี้จากปัญหาน้ำสำหรับใช้ภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นน้ำบาดาลที่มีตะกอนหรือทรายเจือปนอยู่นั้น ได้รับการสนับสนุนเครื่องกรองน้ำคุณภาพสูง จากโรงแรมอันดารารีสอร์ทเรสซิเดนต์และพาราไดซ์กรุ๊ปในการจัดซื้อและติดตั้ง ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาทักษะอาชีพ ให้ผู้เรียนได้รับประโยชน์สูงสุดอาทิ หลักสูตรนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม สปาตะวันตก หัตถบำบัด 420 ชั่วโมง เมื่อจบหลักสูตรจะได้รับวุฒิบัตรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ต สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โครงการห้องเรียน English Class จัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ โดยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร และได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิภูเก็ตดีต่อเรา เข้าไปสอนภาษาอังกฤษ โดยอาสาสมัครชาวต่างชาติและคนไทย ช่วยเพิ่มทักษะในการพูดภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 อีกทั้งมีอาสาสมัครชาวแคนาดา เข้าไปสอนวิชาคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียและ coding ให้แก่เด็กนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์และไอทีต่อยอดการเรียนและอาชีพได้ในอนาคต นอกจากนี้ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อสร้างนวัตกรสังคมในศตวรรษที่ 21 ควบคู่กับการเรียนรู้แบบ Active Learning คือจัดทำแนวทางการจัดการเรียนเชิงรุก และ Design Thinking คือกระบวนการคิดที่เน้นการออกแบบสิ่งต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมจำนวน 44 หลักสูตร เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน อาทิ วงดนตรีไทย ข้าวยำภูเก็ต อาโป้งกรอบจักจั่นทะเล ผ้าซาโนติก การประดิษฐ์เครื่องประดับจากผ้าปาเต๊ะ ผ้าประจำจังหวัดภูเก็ต ผลิตภัณฑ์พิมเสน รวมทั้งน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรไทย และร้านกาแฟ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 36 ด้วย ในช่วงบ่าย องคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยมีนายสมปราด ปราบสงคราม รองผู้ราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และแบบทวิศึกษา โดยร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ สาขาวิชาเกษตร และวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก สาขาวิชาคหกรรม ปัจจุบันมีนักเรียน 728 คนแบบอยู่ประจำ มีครูและบุคลากร 105 คน โดยมีนายชัยศักดิ์ชัย สุวรรณคต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านการเรียนการสอนได้บูรณาการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยเน้นคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาทักษะอาชีพให้ผู้เรียน อาทิ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดหลักสูตรวิชาชีพ ดนตรี และกีฬาควบคู่กับการเรียนแบบสามัญ เช่น ช่างงานปูน งานไม้ งานไฟฟ้า งานคหกรรม และงานเกษตร ด้านกีฬา มีนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากาบัดดี้ทีมชาติไทย ในการแข่งขันรายการอินโดนีเซียโอเพ่นอินเตอร์เนชั่นแนลกาบัดดี้แชมเปี้ยนชิพ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 มิถุนายน 2567 ณ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย นอกจากนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬากาบัดดี้ทีมหญิงและทีมชาย ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 ระดับภาค 4 สงขลาเกม อีกทั้งส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่น การรำโนรา หรือมโนรา และหนังตะลุง ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 มีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ